เก่งก็ยังพลาด ฉลาดก็ยังพลั้ง ระวังก็ยังผิด เพราะนี่คือธรรมชาติของชีวิตเป็นแบบนี้จริงๆนะโยม เก่งก็ยังพลาด ฉลาดก็ยังพลั้ง ระวังก็ยังผิด เพราะนี่มันคือสัญลักษณ์ของชีวิตจริงๆ เห็นเรือที่โยมเขาประกอบมา นี่ก็คงจะต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร นะกว่าจะแปะเข้าไปแต่ละชิ้น กว่าจะใส่สลักเข้าไปแต่ละชิ้นนี่ นะคงจะต้อง ระมัดระวังแล้วก็ผิดพลาดมาพอสมควร ชีวิตก็น่าจะแบบนั้นเลยโยม บางทีเห็นบางคน เขาใช้ชีวิตระมัดระวังมากเลย กินอาหารก็ระวัง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่นอนดึก คือเขาใช้ชีวิตแบบระมัดระวังแบบคลีนที่สุด แต่สุดท้ายก็ยังเป็นมะเร็ง พยายามระวังแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นที่จะเป็นมะเร็ง ออกกำลังกายทุกวันแต่ก็ยังเป็นเส้นเลือดสมองตีบได้ ในชีวิตระมัดระวังแค่ไหนก็ตามที แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ในชีวิตเราคือ มันมีวิบากกรรมเก่าด้วยกันทุกคน นะพยายามระมัดระวังดีแล้ว แต่มันก็มีวิบากกรรมเก่าที่มันจะต้องมีเหตุปัจจัยแทรกซ้อน ทั้งที่สร้างเหตุดีในปัจจุบัน แต่ถ้าเขาไม่สร้างเหตุดีในปัจจุบัน มันก็จะยิ่งไปมากกว่านี้อีก แทนที่จะมาเป็นเส้นเลือดสมองแตกในวัยอายุสัก 40-50 ก็อาจจะไปเป็นสักตอน 20 ต้นๆก็ได้ ดังนั้นการที่ระมัดระวังดีก็ดี มันจะยืดเวลาเข้าไปอีก นะการมีสติ นะการไม่พลาดพลั้งบ่อยๆ การตั้งใจใช้ชีวิตมากๆ มันก็อย่างน้อยก็ยังยืดอายุ เพราะเราทำความเข้าใจว่า แน่นอนที่สุดเราทุกคนมีปัจจัยแทรกซ้อนคือกรรมเก่าที่พร้อมจะให้ผลเสมอ แต่ว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังเลย บางคนอาจจะใช้คำว่า ก็เห็นออกกำลังกายก็เส้นเลือดสมองแตก เห็นพยายามกินอาหารระมัดระวังเหลือเกินก็ยังไม่พ้นการเป็นมะเร็ง งั้นก็ไม่ต้องไประมัดระวังอะไรเลยสิ ไม่ระมัดระวังไม่แน่อาจจะเป็นเร็วกว่านี้ เดือดร้อนคนอื่นนานไปกว่านี้ 2. ไม่ระมัดระวังก็จะติดนิสัยของการไม่ระมัดระวัง นะแล้วก็จะทำให้เกิดนะชีวิตกลายเป็นนิสัยใหม่ที่ไม่ดีไม่ดี แล้วก็ นะส่งผลถึงภพชาติต่อไปที่มันจะมีผลพวงจากการที่ไม่มีสติในปัจจุบันนี้อีก ฉะนั้นก็เป็นข้อคิดสักเล็กน้อยนะจากเรือที่เห็นที่เขาอุตส่าห์ประกอบจากชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ต้องใช้ความระมัดระวัง เก่งก็ยังพลาดฉลาดก็ยังพลั้ง ระวังก็ยังผิด เพราะนี่คือสัญลักษณ์ของชีวิตจริงๆมันเป็นแบบนี้ นะก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
ไม่ได้หมายถึงสัตว์นะครับหมายถึงเพศของ
ขอเจริญพร
ภาษา
วันนี้
องค์ลิงอิทธิลิงนปุงสกลิง
อำเภอเมืองตราด
มีผู้รู้หลายท่านเน้นย้ำว่า
นำโดยหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตราดเจ้าคณะอำเภอเมืองตราด
เรา เรียนภาษาบาลีทำไม
รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตราด
เรียนไปเพื่ออะไร
เจ้าคณะตำบล
ก็ต้องบอกท่านทั้งหลายว่าเราเป็นพระได้ด้วยภาษาอะไร
ทุกตำบลในอำเภอเมืองตราด ได้จัดอบรมพระนวกะ
เราใช้ภาษาอะไรในการ บวชพระ
ตอนนี้พระอาจารย์เจ้าคณะตำบลเปรียญธรรม9 ประโยค
เราใช้ภาษาอะไรในการไปสวดมนต์ในการแสดงพระธรรมเทศนา
ก็กำลังได้ให้โอวาทในการเปิด
เพราะฉะนั้นความสำคัญจึงเป็นเบื้องต้นสำคัญว่าภาษาบาล
วันนี้เราใช้สถานที่ที่วัดอ่าวช่อ
ี คือภาษาที่รักษาคำสอนของพระพุทธศาสนา
ท่านทั้งหลายอนุโมทนาเถิด
นะครับ ในส่วนเบื้องต้นของการ
กิจการงาน
พบปะกันในภาคเช้าช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนที่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตราด
ของคณะสงฆ์ อำเภอเมืองตราด ก็เป็นไปโดยลำดับ
ท่านจะได้มาเป็นประธานในพิธีนำท่านทั้งหลายบูชาพระรัตนตรัย
ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าพรรษา จนถึง
เพื่อเป็น
ตอนนี้พระก็เริ่มเรียนนักธรรมชั้นตรี
อุดมมงคลหรือว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของเราว่าเรานับถือพระพุทธศาสนา
ชั้นโทชั้นเอก
ให้นึกถึงเสมอนะครับว่าเรามีสมณสัญญา
วันนี้เราใช้ที่วัดอ่าวช่อเป็นสถานที่อบรมพระนวกะ
เรามี ภาระธุระหน้าที่ในพระพุทธศาสนาสองประการคือคันถธุระการเล่าเรียนทรงจำบอกกล่าวและวิปัสสนาธุระ
พระอาจารย์มหาเพชร เจ้าวาดวัดอ่าวช่อเจ้าคณะตำบล ได้เป็นประธานในการเปิด
คือการ เห็นความ
ขอให้ญาติโยมได้อนุโมทนานะ
ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา
ม
นี่คือ
ี กิจของคณะสงฆ์อันใด
สิ่งที่เราต้องทำในพระพุทธศาสนานะครับ
ที่เราพอช่วยอุปถัมภ์ได้
วันนี้เจ้าคณะพระสังฆาธิการในระดับเจ้าคณะผู้ปกครอง
ช่วยกันรักษาพุทธศาสนาร่วมกันได้ ก็ช่วยกันตามสมควรแก่กำลังเถิด
ท่านปกครองตัวท่านเป็นอย่างดีจนเป็นพระมหาเถระ
ใครไม่มีทรัพย์
ท่านปกครองพระสงฆ์ในอารามตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
ก็อย่าไปสนใจว่าจะต้องใช้ทรัพย์ในการบำรุงพระศาสนา ใครไม่มีสิ่งของ
วันนี้คณะสงฆ์วัดอ่าวช่อญาติโยมสาธุชนที่ได้มาจัดสถานที่
ก็ไม่จำเป็นต้องติดใจ ว่าเราจะต้องใช้สิ่งของในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ที่ได้มาจัดภัตตาหารถวาย
ใช้แรงกายของเราก็ได้
ที่ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ทุกท่าน
นะใช้แรงใจ ถ้าใช้แรงกายไม่ได้ไม่มีแรงกาย
ได้รับความสะดวกได้รับความสบายได้รับความสุขได้รับความรู้กลับไปมาแล้วท่านทั้งหลายมาแล้วได้ความดีได้ความรู้กลับไปทุกรูปทุกคน
เราก็ใช้แรงใจของเรา ในการที่ ช่วยรักษาพระศาสนาก็ได้ หรือถ้าแรงกายแรงใจไม่ได้ไม่มี
นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวัดเอาช่อแห่งนี้ที่ได้ปรึกษาหารือกันรับภาระธุระในการจัดสถานที่
นะก็ขอให้ อย่าได้ขัดแย้ง อย่าได้ขัดใจ อย่าได้พูดจาอะไรที่ทำให้เกิดความแตกแยกแตกความสามัคคี
ในการถวายความรู้ให้กับพระนวกะเมื่อก่อนผมก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละครับเหมือนท่านทั้งหลาย
วันนี้คณะสงฆ์อำเภอเมืองตราดนะโยม
นะครับ ผมจบปริญญาธรรม9ประโยคตอนอายุ
นะได้อบรมพระนวกะกันวันนี้ที่นี่
27 ปีนะครับพรรษาที่
เดี๋ยววันนี้พระอาจารย์ก็อยู่กับพระใหม่
6นะตอนเป็นสามเณรนี่ก็ได้ปริญญาธรรม4ประโยคแล้ว
อบรมพระนวกะ1วัน
นะครับก็บวชมาเรียนก็สนุกดีครับได้เรียนคัมภีร์ต่างๆได้เจอครูบาอาจารย์
จบสักเวลาประมาณ 3 โมง เดี๋ยว4 โมงก็จะไปสนามบินที่ตราด
หลายรูปที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ท่านก็เป็นเหมือนกับดาวครับที่ผมมองดูว่า
วันนี้ขึ้นเครื่อง ตอน 5โมงเย็น บินจากตราดไปลงสุวรรณภูมิ
ท่าน สุขสกาวท่านเปล่งแสงท่านงดงาม
พรุ่งนี้เช้า นะถึงจะบินไปอุดร
ท่านทั้งหลายเนี่ยคือดวงดาวคือประกายที่ส่องแสงสว่าง
บรรยายธรรมมีเทศมีทอล์กที่ เซ็นทรัลอุดร จังหวัดอุดรธานี
ให้เราท่านทั้งหลายได้ชื่นชมได้ยินดี
ญาติโยมที่มีความประสงค์จะไปฟังธรรมร่วมกันที่
นะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มาแล้วญาติโยมก็คงหวังแต่เพียงว่าให้ท่านเนี่ย
เซ็นทรัล อุดรธานีในวันพรุ่งนี้ นะจะมีครูบาอาจารย์
มีความเป็นพระให้มากวันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตราดเมื่อวานท่านก็มาท่านก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาประชุมกัน 300-400 รูปท่านทั้งหลายพระมากไหม
ไปแสดงธรรมเยอะเลย พรุ่งนี้พระอาจารย์ก็ไป จะอยู่ที่นั่น1 วัน ญาติโยมท่านใดจะไปร่วมฟังธรรมก็ไปนะ ที่เซ็นทรัลอุดรในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่
300-400 รูป
7โมงเป็นต้นไป
ปัจจุบันนี้พระเหลือน้อยไม่ถึงร้อย
นะหอใหญ่จะเปิดให้เราได้เข้าเวลา 7 โมงเช้าเลยทีเดียว
นะแต่ว่าขอให้ทุกท่านเป็นพระให้เต็มร้อยนะครับจำนวนมันน้อยแต่ว่าท่านเต็มร้อยทุกที่นะครับ นะผมมาอยู่ที่นี่หลวงพ่อเจ้าอาวาสรูปก่อน ที่ผมมาบวชอยู่ด้วยท่านบอกว่านี่ ต้องเป็นทั้งข้างนอกและข้างในต้องเป็นทั้งด้านนอกและด้านในด้านนอกเราครองผ้ากาสาวพัสแล้ว ข้างในจิตใจของเราเนี่ย ให้เป็นพระด้วย แล้วเป็นพระให้มากอย่าไปเป็นพระน้อย นะ เป็นพระให้มากๆอย่าเห็นแก่ตัว แบ่งปันกันครับ และท่านทั้งหลายครับอย่าลืมตัว ว่าเราเป็นพระหน้าที่ของเรากิจวัตรทุกอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านนำพาปฏิบัติเนี่ย นะ ท่านทั้งหลายมาแล้วให้ได้ประโยชน์ มาบวชทั้งที เอาดีกลับไปนะครับอย่าไปเอาเสียเข้าไปเลย นะวันนี้เรามาพบปะกันมาเห็นสังคมของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ นะผมก็มีเอกสารถวายท่านเป็นของเล็กน้อย ถวายท่านนะครับนะไม่มีอะไรจะถวาย
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
ก็เป็นเรื่องของการบวช พระนะครับว่าท่านทั้งหลายครับ นะเป็นข้อคิดเบื้องต้นว่าการบวชถือเป็นการกุศลอันยิ่งใหญ่
สัทธาโสธีภวันตุเต ขอเราท่านทั้งหลายจงตั้งมั่นในธรรม
เพราะผู้บวชได้มีโอกาสใช้ชีวิตแบบบรรพชิต
พึ่งตนพึ่งธรรม
และได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
อย่าพึ่ง เรื่องของการอ้อนวอน
และได้สนองพระคุณบิดามารดาวงศาคณาญาติ
สวดเสกต่างๆ ขอจงเป็นผู้ตั้งมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า
นะครับเป็นต้น
และอย่า
ดังนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ให้ท่านทั้งหลาย
เป็นผู้ที่หวังว่าใคร จะมาช่วยเสก
เป็น
ให้ชีวิตเราดีขึ้นดีวันดีคืนดีขึ้นทุกวัน
ปฏิสถานต้อนรับท่านทั้งหลายทุกรูปทุกท่าน
มีแต่การตั้งใจลงมือประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเองทั้งนั้น
ที่ได้มา พบปะกันโชคดีมากผมเจอท่านผมโชคดี
กรรมใครกรรมมันเวรใครเวรมันนรกใครนรกมันสวรรค์ใครสวรรค์มัน
นะ ผมดีใจมากเลยนะ
ใครทำใครได้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย
จัดสถานที่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรโยมก็ช่วย
ทำไว้เท่าไหร่
เพราะฉะนั้นบวชพระเนี่ยได้ประโยชน์
ได้เองทั้งหมด ขออนุโมทนากับการอบรมพระนวกะ
นะ เราได้เป็นญาติกับพระพุทธศาสนาได้รักษาคำสอนได้ทำหน้าที่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่วัดอ่าวช่อ
นะก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจเรียน
วันนี้เริ่มแล้ว และจบในเวลาช่วงเย็นประมาณ 4 โมงครึ่ง
สอบให้ได้ นะถ้าให้ดีเนี่ยสอบให้จบนักธรรมชั้นเอกไปเลย
อนุโมทนาบุญ
นะผมบวชให้หลวงพ่ออุปัชฌาย์ท่านจะถวายกำลังใจนะ
2 ทุ่มตรงนะได้เวลา สวดมนต์กันสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะได้พักผ่อน <coughs> นะวันนี้ไม่ทราบว่า มีอารมณ์ตกค้างอะไรกันบ้างหรือเปล่าโยม กว่าจะมาถึงเวลาหลับนอนกันได้ นะไม่ทราบว่าวันนี้ อารมณ์ที่มันขุ่นข้องหมองใจนะด้วยเรื่องอะไร มันยังตกค้างอยู่ในใจมากน้อยแค่ไหน นะเดี๋ยวมาเคลียร์อารมณ์กันนิดนึง เนาะวันนี้เรื่องราวต่างๆที่มากระทบกระทั่งจิตใจนะมันก็คงเป็นเรื่อง ธรรมชาติเรื่องหนึ่ง <coughs> ถึงมันอาจจะดูรุนแรง สำหรับบางคนที่รู้สึกว่า ไม่น่าจะเจอ เพราะไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน แต่บางคนที่เตรียมใจไว้แล้วมีภูมิคุ้มกันดี ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านอะไรมากมาย แต่วันนี้สำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึก ยังเหนื่อยล้ากับการประคับประคองอารมณ์ วันนี้เป็นยังไงบ้างโยมศีลอยู่ครบไหม วันนี้ศีลครบไหม ศีล5 ข้อยังอยู่ครบหรือเปล่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง ไตรสรณคม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยังเป็น สิ่งที่ ประทับตราตรึงอยู่ในใจแบบชัดเจนอยู่หรือเปล่า นะหรือว่าวันนี้ ยังมีความมั่นคง ในการให้ทาน ยังมั่นคงดีอยู่ไหม ยังมั่นคงในการเจริญจิตภาวนา ในทุกๆเวลาทุกขณะจิตดีอยู่หรือเปล่า ก่อนจะเข้านอนก็ลองเคลียร์อารมณ์นิดหนึ่งนะโยมเคลียร์ใจให้ดีๆนะด้วยการหยุดคิดหยุดปรุงแต่ง ไม่ต้องไปเอาข้อมูลอะไรมาเติม เพียงแต่หยุดปรุงแต่ง หยุดการคิดฟุ้งไปไม่ให้จิตมันไปเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาผสมกันชักแม่น้ำทั้งห้า รวมมาเป็น ปัญหาทั้งที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน แต่ก็ไปเอามาโยงกันจนเป็นเรื่องเดียวกันได้ <coughs> การที่เราเห็นบางคน เขาทำปากมุบมิบยุบยิบ เขาอาจจะกำลังสวดมนต์ก็ได้ แต่สำหรับคนที่คิดลบๆนะก็อาจจะไปปรุงว่าเขากำลังนินทาว่าร้ายเรา คนที่ชอบโยงคนที่ชอบชักแม่น้ำทั้งห้าก็มักจะมีปัญหา เพราะว่า ชีวิตเขาก็จะอยู่กับ การคิดลบๆกับทุกเรื่อง และการคิดลบมันไม่ใช่การลบออกด้วยนะมันเป็นการลบแล้วเหมือนกับเป็นการบวก เป็นการลบแล้วเป็นการ ยิ่งบวกยิ่งคูณยิ่งเพิ่มปริมาณมากขึ้น อย่างนี้คือความน่ากลัว สวดมนต์ล้างใจกันสักเล็กน้อยนะโยมเนาะก่อนที่จะได้พักผ่อนหลับนอนวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมพิเนมิตาสาวุทันตังคลีเมครังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานินารา มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมัคขมทัตยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวักขิจักกมัสเนวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิภิสังคตมโนชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวะคัปปินิยาจินจายทุตทวจนังชนกายมัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวะคัปปินิยาจินจายทุตทวจนังชนกายมัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวะทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญา ปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิตทิงพุทเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิกพิพุชเคนะสุทัตถหัตทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังทระอัตถคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอติคมยนโรสปัญโย นิยมเนาะนิดๆหน่อยๆอุ้ย ยุงมาเลยยุงหาอาตมาเจอแล้วโยมยุงเยอะมากๆยุงตัวเล็กๆแต่ว่า อยู่ใกล้ๆร่องน้ำด้วย <laughs> ยุงเต็มไปหมด อ่ะนิดหน่อยนะตั้งใจอุทิศส่วนกุศล ข้าพระเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ <coughs> ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุ อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ <coughs> ทันติอายุวันโนสุขังพะลัง วันนี้บุญอันใดที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำบำเพ็ญแล้วด้วยทานศีลภาวนา รูปแบบใดๆก็ตามอาตมาภาพขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจ ฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาสะสมเสบียงบุญขอบุญอันนี้ จงเป็นเงาติดตามไปให้มีความสุขมีความเจริญเดินทางถึงซึ่งพระนิพพาน ด้วยความปลอดภัยด้วยกันทุกทุกท่านเทอญ สาธุ ตอนนี้เดินทางถึงกรุงเทพแล้วนะ <coughs> เครื่องลงตอน บินจากตราดมาถึงกรุงเทพใช้เวลา40นาทีนะใช้เวลานั่งเครื่องแป๊บเดียวเอง40นาที แล้วก็นั่งแท็กซี่มาอีก นะเวลาประมาณ อีก40นาทีเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้บรรยายอยู่ที่วิทยาลัย พาณิชยการเชตุพน อยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมีรถไปส่ง นะจะบรรยายที่วิทยาลัยพาณิชยการเชตุพนเวลา 8:30 นจนถึงเที่ยงนะจะอยู่ตรงนั้น นะแล้วหลังจากเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวทางวิไลก็จะส่งกลับไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะขึ้นเครื่องกลับตราดตอนเวลา 4 โมงเย็น นะก็ อนุโมทนาบุญกับงานเผยแผ่พุทธศาสนา ไปไม่ได้หวังสิ่งใดแต่หวังเพียงแค่ให้จิตใจของคนได้พัฒนาขึ้น และเราจะเติบโตไปพร้อมๆกันเราจะสิ้นกิเลสไปพร้อมๆกันในอนาคตเบื้องหน้า ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ